การลดขนาดของเยื่อบุโพรงจมูกด้วยคลื่นวิทยุคืออะไรนะครับวันนี้หมอโตจะพูดให้ฟังนะครับ จริงๆแล้วอาจจะเกริ่นก่อนคนไข้ที่เป็นภูมิแพ้จมูกอักเสบหรือมีลักษณะคล้ายๆคัดจมูกอ่ะผมจะแยกเป็น สอง หัวข้อละกัน อาจจะคัดหรือแน่นจมูกจากเยื่อบุโพรงจมูก อันที่ สอง อาจจะคัดหรือแน่นจมูกจากกระดูกข้างในอีกที ซึ่งอันเนี้ยมันจะมีวิธีการตรวจร่างกายคร่าวๆ ก็คือการแพ็คจมูกเพื่อเอาเข้าไปในจมูก ถ้าเอาเข้าไปจมูกรอห้านาทีออกมาเฮ้ยแล้วอยู่ๆก็โล่งแสดงว่าสาเหตุที่แน่นจมูกมาจากเยื่อบุ อันที่ สอง ถ้าสมมติหมอหูคอจมูกแพ็คเข้าไปแล้วออกมาเฮ้ยเหมือนเดิม แสดงว่าอาจจะมีกลไกของกระดูกหรือช่องอากาศที่อยู่ข้างใน ถ้าเป็นสาเหตุแรกนะครับจากการที่ว่าแบบเป็นแค่เยื่อบุผิวที่บวมและยุบได้เองอย่างเงี้ยการรักษาทั่วๆไปที่เรารู้คือมีการพ่นจมูกอาจจะมียากิน add-on ผสม แต่สุดท้ายถ้าสมมติอาการไม่ดีขึ้นจะมี optional หรือการผ่าตัดเสริมก็คือเป็น อาร์ เอฟ หรือ Radio Frequency ใช้คลื่นวิทยุในการจี้เยื่อบุจมูก เราจะทำการจิ้มเข้าไปที่เยื่อบุโพรงจมูก และปล่อยความร้อน อาร์ เอฟ อะครับผ่านในตัวตัวแปรเนี่ยก็คือไอเยื่อบุผิวมันจะเล็กลง แล้วมันจะหดตัวรูหายใจจะกว้างขึ้น ถ้าใครสงสัยอะไรหรือมีปัญหาลักษณะเนี่ยครับสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับดูแลตัวเองดีๆด้วยนะครับหมอโตเป็นห่วงนะครับ